อะไรร่องรอยอะไร
นายสำเริงสวนเกิดซึ่งอาศัยอยู่ในชุมชนหนองกราดเขตเทศบาลเมืองนางรองค่ะออกมาร้องขอความช่วยเหลือถูกแก๊งเงินกู้รายวันบุกทำร้ายถึงบ้านเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะใช้กำลังฉุดกระชากบังคับขึ้นรถกระบะแต่เขาดิ้นขัดขืน รอดมาได้แต่ก็มีแผลอยู่หลายจุดนะคะ ไม่ได้คนก็ไปเอาของค่ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอขออภัยแก๊งทวงหนี้เนี่ยบุกเข้าไปเอาทีวีไปเอาโทรศัพท์มือถือแล้วก็ขู่อาฆาตว่าจะเอาชีวิตให้ได้ค่ะ
เขา กระชากคอมากอดแล้วเขาต่อยครับ
เออ
ต่อยแล้วก็ลากผมออกมาถนนนี่ครับ
เออ
จะดันผมเข้ารถ
อืม
ให้ไปคุยกันผมแต่ผมก็ดันตัวออกมาผมไม่ขึ้น
จะดันไปไหนอ่ะ
แต่ ไม่รู้ครับเขาจะเอาผมเข้ารถอะแล้วเขาจะขับรถออกไปข้างนอกอ่ะเขามากันสี่คนครับ
อืม อืม แล้วเขาทำทั้งสี่คนเลยไหม
ทำที่ที่ผมจำได้ทำสองคนครับ
อืม จะจะจะยื้อกระฉุดเราเข้าไปที่รถเพื่อจะเอาไปคุยข้างนอก
ครับ ดันดันตัวผมเข้ารถครับแต่ผมดิ้น
อืม ครับ
ดันผม
แล้วเขาขู่ว่าไงบ้าง
เขาคูว่าย้ายกูเจอหน้ามึง
อ่าเขาทำเสร็จเขาขึ้นรถไปเลยเหรอลุงรู้ว่าไง
ยางเขาเขา เขาก็ลุมซ้อมข้างถนนอีกเตะเขานี่ครับ
เข้าชายโครง
ครับ
คือเรื่องนี้นะคะก็อาจจะสะท้อนอะไรได้หลายอย่างเพราะว่านายสำเริงเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าเขาอยู่ที่ภาคเหนือค่ะต่อมาย้ายมาทำงานที่บุรีรัมย์ เป็นคนรับจ้างรีดเสื้อผ้ารับจ้างทั่วไปก็พอจะเลี้ยงตัวเองได้ค่ะแต่สองเดือนที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำงานแล้วหน้าจอมือถือแตกก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน ก็ตัดสินใจไปกู้เงินรายวันค่ะเอามา ห้าพัน บาทเป็นครั้งแรก ซึ่ง ห้าพัน ที่กู้มาเนี่ยต้องส่งชำระคืนวันละ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมเวลา ยี่สิบสี่ วัน หลังจากที่กู้มาแล้วเนี่ยก็ไม่เคยค้างชำระนะคะโดยจะฝากเอาไว้ที่เพื่อนบ้าน แต่ในวันเกิดเหตุเนี่ยคาดว่าเจ้าของเงินกู้เนี่ยค่ะคงจะไม่เจอตัวเพราะไม่เจอเพื่อนบ้านที่ฝากเงินเอาไว้ก็เลยคิดว่าอาจจะหนีหนี้หรือเปล่าก็เลยถูกทำร้ายค่ะ